โอเคนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Drive Car Down A Hill นะครับผม โอเคนะครับ นี่คือรถผมนะครับผม ไปไหนนี่ โอ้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  เออครับผม ไป วู้ กระโดดปึ๊บ วู้ เอ้า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมคุณผู้ชม นี่เลยครับผมแค่ขับไปเฉยๆเหรอ อ๋อ ต้องถึงที่หมายปลายทางใช่ไหม ถึงที่หมายเหรอ ผมก็ไม่รู้นะครับคุณผู้ชม อ๋อ กระโดด กระโดด วู้ โอเคครับ ไป โอ้ ต้นไม้ ต้นไม้จะชนต้นไม้ไหม หนึ่ง สอง เก้า ไปเลยนะครับคุณผู้ชมไปเลย เอ๊ะ มันต้องไปถึงไหนนี่ ไปยาวแบบนี้ถึงไหนนี่ กระโดดข้ามสะพานปั๊บ โอ้ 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 นี่นะครับผม ขับซิ่งเลย ขับซิ่งไปเลย อึ๊บ อืม ถ้าผมเจอแบบนี้อีก เดี๋ยวผมก็จะกระโดดอีกนะครับคุณผู้ชม โอ้ยหิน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  โอ้ นี่มันคือที่ไหนนี่ นี่มันคือที่ไหนเหรอครับ ขี่มาเราไปกันต่อดีกว่า คือประเด็นคือเราต้องไปทางไหนคุณผู้ชม อ้อ นี่ภาวะมาที่ไหนนี่ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไม่รู้พามาวาร์ปที่ไหน ก็สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับผม บ๊ายบาย